สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคำพันธุ์ ตุลากัน วันนี้จะมาทำหมูแดดเดียวค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระเทียม อันนี้ก็จะเป็นซอสฝาเขียวไม่ต้องใส่เยอะค่ะพี่น้องมันจีดำอันนี้คือน้ำปลาร้าด้วยค่ะพี่น้องเอาจัดการเลยค่ะ ปึ๊บเลยค่ะ น้ำปลาร้า ใส่ประมาณสอง สามทัพพีเลยค่ะ น้ำปลาร้า แล้วก็กระเทียมใส่เลยไปเยอะๆเลยค่ะ อันนี้ก็ซอสฝาเขียวใส่เลยค่ะ จบเลยค่ะพี่น้อง คนเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ใช้ทัพพีคนก็ได้ค่ะนี่ค่ะ ใช้ทัพพีคน ซอสฝาเขียวก็ไม่ต้องใส่เยอะ เพราะอะไรเดี๋ยวทอดออกมาจะเป็นสีคล้ำๆค่ะพี่น้องบ่แซ่บบ่บ่สีบ่สวยค่ะนี่ค่ะ ใส่น้ำปลาร้าเราเลย อร่อยอร่อยนัวๆ ทำให้แคบหมูเรานุ่ม นุ่มนะคะ น้ำปลาร้านี่ก็คือจาก จากอะไรล่ะจากไอ้นั่นนะคะ น้ำปลาร้าที่เขาขายอะค่ะปลาร้าสำเร็จรูปอะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย อ่าน้องแมวคำพันธุ์ก็ร้องแล้วค่ะ น้องแมวสุดสวยร้องแล้วค่ะวันนี้นี่ค่ะ นี่ค่ะ พี่น้องน่าแซ่บน่าแซ่บค่ะ ใส่น้ำปลาร้า ใส่ซอสฝาเขียวก็อร่อยแล้วค่ะ มีความนัวอยู่ในตัวอยู่แล้วค่ะ อย่างน้ำปลาร้าอย่างเงี้ยเขาก็ปรุงมาแล้วค่ะ แล้วก็ใส่ได้เลย เวลาทอดก็ หอม หอมอร่อยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ไม่ใช้ถุงมือเลยนะคะ ใช้คนแบบนี้เอา นี่ค่ะ หอมมากเลยค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ซอสฝาเขียว กับน้ำปลาร้า ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคำพันธุ์ ตุลากันขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกกำลังแรงใจด้วยค่ะเด้อ ที่เข้ามาเยี่ยมชม ใส่เพิ่มนิดนึงค่ะ เพิ่มรสชาตินี่ค่ะ อร่อยแล้วนี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หอมหอมค่ะพี่น้อง ทอดนี่หอม นี่ค่ะ อันนี้คือเรา ทำมาเรานำแร่มาจากไอ้สามชั้นนะคะเนี่ย แร่มาจากหมูสามชั้น แล้วเราก็มาหมัก ก็จะมีกระเทียมมีน้ำปลาร้า แล้วซอสฝาเขียวนิดหน่อยค่ะ ไม่ต้องใส่หลายด้วยค่ะพี่น้องมันที่ดำ เน้นน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าผงนัวน้ำเด้อผงนัวไปปลายช้อนค่ะผงนัวปลายช้อนใส่ลงไปจากน้อย กระชับรสชาติให้มันอร่อยอร่อย อ่าเสร็จเรียบร้อยค่ะนี่ค่ะ อ่าหมูแดดเดียวคมพันค่ะน่าทานมากเลยค่ะนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะ จะติดมันค่ะสวยงามมากนี่ค่ะนี่ค่ะ คุณฤทธิ์ถ่ายให้ เอฟ ซี ดูด้วยค่ะนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันธุ์ตุลากันขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะพี่น้องเฮ็ดน้ำเลยด้วยค่ะพี่น้องทำตามคมพันเลยรับรองนัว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 อร่อย กินกับข้าวเหนียวก็ได้แล้วก็ กินกับข้าวสวยร้อนๆก็ได้ด้วยค่ะพี่น้อง ได้หมดเลยนี่ค่ะ คมพันก็หมักไว้ขาย ขายให้ผู้ปกครองนักเรียนด้วยค่ะซื้อไปทอดให้นักเรียนกินขายในราคาย่อมเยาค่ะ ขายในราคาเป็นกันเองไม่ได้แพงอะไรเลยค่ะ ช่วยกันนะคะ ขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะพบกันคลิปหน้านะคะเสร็จแล้วค่ะสวัสดีค่ะ